โอเคครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผม
สวัสดีครับผมนัท Audiocity ครับ
สวัสดีครับผมไป Audiocity ครับผมเอ่อวันนี้เราจะมารีวิวอะไรครับคุณนัท
ก็วันนี้ครับผมเอา ZOOM H6 มาให้ดูซึ่งไอตัวนี้ก็เป็น
อืม
Handy Recorder
อืม
ก็คือเครื่องบันทึกเสียงแบบพกพาใช้งานง่าย
อันเรียก BLK นี่ผมเห็นเขาเขียน BLK นี่คืออะไร
ๆ หมายถึงสีของเขาครับคือสีอ่าสีดำนั่นเอง
อืมเป็น black อ่าสีดำอืมอ่าเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูเลยดีกว่าว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับผม
ใช่ ครับผม
พอเปิดกล่องออกมาแล้วนะครับผมอย่างแรกที่เขาให้มาก็คือรายละเอียดของเอออุปกรณ์ในกล่อง
ใช่ครับก็จะบอกมา
อืมว่ามีอะไรมาบ้าง
อ่า
อ่าแล้วก็มีคู่มือครับผมให้มาสามเล่มนะครับเป็นหลายภาษา
ครับ อันนี้เป็นโค้ดดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ของเขาครับ มีทั้ง Cubase แอล อี แล้วก็ WaveLab แอล อี นะครับ
อืมนี่ผมต้องปิดไว้นะครับเดี๋ยวทุกคนเอาไปกรองนะครับผม
อ่าก็สามารถดาวน์โหลดได้
เป็น เออเป็นโปรแกรมแท้ด้วยนะครับแล้วก็โฟมแถมโฟมมา
ไม่ใช่ครับ เขาใส่ใส่ไว้ข้างในครับ
อ๋อถุงกันรอยนะฮะ
อ่ะตัวนี้ก็คือ ZOOM H6 นะครับ แล้วก็อันนี้ครับจะเป็นไมโครโฟนที่ติดด้านบนของเครื่องตัว H6 อะครับ จะเรียกว่า
อืม
เอ็กซ์ วาย H6 การวางไมค์ของเขาเนี่ยจะเป็นในรูปแบบของ เอ็กซ์ วาย ก็คือวางแบบไขว้กัน
ไว้กันอ๋อ
อ่าข้อดีของการวางไมค์แบบไขว้กันหรือว่า เอ็กซ์ วาย นะครับ ก็คือมันจะให้สัญญาณเสียงที่เข้ามาเนี่ยเท่ากัน
อืม
แล้วก็มันมันจะไม่เกิดความถี่ที่หักล้างกันนะครับ มันจะมีการรับเสียงองศาได้สองแบบก็คือที่ เก้าสิบ องศา แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา
อืมเราต้องหมุนหมุนเอานะครับหมุนตรงตรงหัวเหล็กนะครับมันสามารถหมุนได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วจะรู้ได้ไงว่าอันไหนด้านหน้าด้านหลังครับคุณนัท
มี volume บอกอยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อ
ถ้าเปลี่ยนเป็น volume ก็คือด้านหน้านะครับ
อืมถ้ามี volume แสดงว่าอันนี้เป็นด้านหน้า
ใช่ครับ เวลาใช้งานก็นำหัวไมค์นะครับ
อืม
มาเสียบกับด้านบน
เห็นไหมนี้
ไม่ใช่ครับ <laughs> เสียบลงไปเลยนะครับ
อืม
ต้องบอกก่อนว่าตรงนี้เขามีไมค์หลายแบบให้เปลี่ยนด้วย
อืม
สามารถซื้อเพิ่มได้
อืมก็คือซื้อแต่ไอหัวอย่างนี้
ใช่ครับซื้อหัวไมค์เปลี่ยนได้มีหลายรูปแบบเลยไปไปดูกันได้ในเว็บไซต์นะครับ
อ๋อ
แล้วก็ตรงนี้เวลาแกะออกก็อย่าลืมกดตรงนี้ก่อนแล้วค่อยดึงขึ้นมานะครับอ่า
อ๋อ คือมันจะมีกิฟต์ของมัน
ใช่ครับ
ข้างๆโอเคครับแล้วก็แถมแถมถ่านนะครับจากญี่ปุ่นมาให้หนึ่งอันด้วย
ครับสี่ก้อนก็คือเครื่องนี้ใช้ถ่าน สอง เอ สี่ก้อน
โอ
ครับ
้
คือเวลาใช้งานเนี่ยเราก็ใส่ถ่านให้มันก่อนที่ด้านหลังช่องใส่ถ่านเนี่ยจะอยู่ด้านหลังเปิดขึ้นมานะครับแล้วก็ใส่ตามเขาไปเลยนะครับเขาจะมีบอกบวกลบด้านไหนนะครับเปิดเครื่องขึ้นมานะครับก็จะมีหน้าจอหน้าจอตรงนี้ครับเป็นหน้าจอขนาดสองนิ้วแบบสีด้วยก็เห็นชัดเจนดี
อืมเห็นชัดครับ
คือในตัวของเขาเนี่ยสามารถอัดไมค์ได้สูงสุดหกไมค์พร้อมกัน
อืม
ก็คือมีหก input รวมอันนี้แล้วรวมบนหัวแล้วอันนี้จะเป็นสอง
อืม
channel ซ้ายขวาแล้วก็อันนี้เป็น
อืม
input หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับด้านนี้
อืม
ก็คือรวมกับอันนี้อีกสองเป็นอ่าเป็นหก
เป็นหก
channel นะครับอัดได้พร้อมกันเลยหก channel เสียบได้ทั้ง
เอ็กซ์ แอล อาร์ แล้วก็
ที อาร์ เอส แบบ phone
ที อาร์ เอส แบบโฟน
อ่าใช่ครับก็ปุ่มด้านหน้าครับมันเป็น volume ของแต่ละ input อ่ะ
อืม
อ่าแต่สำหรับสอง สองไมค์ด้านบนเนี่ยก็คือตรงนี้
ก็คือ มันจะติดมากับหัวไมค์เลย
อ่า ใช่ครับแล้วก็ที่เหลือก็คือหนึ่ง
อืม
สอง สาม สี่นี่เลย
อืม
แล้วก็มี pad switch ด้วย pad switch นี่ก็ช่วยลดสัญญาณเสียงที่เข้ามาดังเกินไป
อืม
ลบไป ยี่สิบ ดี บี
แล้วตัวนี้ต้องต้องใส่ เอส ดี card ด้วยใช่ไหมครับคุณนัท
ใช่ครับก็มีใส่ตรงด้าน ข้างของเขานะครับ ตรงนี้นะครับ
อืม
มาดูกันที่ปุ่มตรงนี้จะมี แอล อาร์ แล้วก็ หนึ่งถึงสี่ ก็คือเราเลือกเปิดใช้งานไมค์ตรงไหนก็ได้ ด้านบนเนี่ยจะเป็น แอล อาร์ นะครับ กดที่ L หรือ R ก็ได้เนี่ยมันจะติดพร้อมกัน
อือฮึ
สำหรับ Channel นี้นะ
ทางซ้ายและขวา
ใช่ครับ มันจะขึ้นมาพร้อมกันนะครับ แล้วก็สัญญาณเสียงก็จะขึ้นตรงนี้เลย
อือฮึ
นี่ก็คือเราเตรียมพร้อมอัดแล้ว ถ้าเกิดใครใช้ไมค์เพิ่มหรืออะไรก็ตามแต่นะครับ ก็อย่าลืมกดเปิดด้วยนะครับ ที่สำคัญก็ volume นะครับก็กดเปิดให้มันด้วย
โอเค โอเคอย่าลืมหมุน
นะครับ
volume ด้วยนะครับเมื่อกี้ลืมไปแล้วนะครับใช่อ่าเอา
ใช่ครับ อ่ะไม่ต้องบอกเขา
เอ่อแล้วเครื่องอัดอย่างเงี้ยครับเหมาะกับการใช้งานยังไงบ้างครับ
ก็เหมาะกับการใช้งานบันทึกเสียงเครื่องดนตรีหรือบันทึกเสียงดนตรีสดก็ได้
อืม อือฮึ
หรือใช้ในการทำหนังอ่ะอัดเสียงบันทึกแบบสมมุติเราเอาตรงเนี้ย
อืม
channel เนี้ยเป็นเป็นไมค์ shotgun หรือไมค์บูมไปจับนักแสดง
อืม
แล้วไมค์ที่เหลือเนี่ยอาจจะไปจับ ambient ตรงไหนก็ได้อ่าเพิ่มแล้วบันทึกเสียงเข้าพร้อมกันเลย
โอ้ อืมเพื่อที่ให้เสียงทุกอย่างมันชัดเจนด้วย
ใช่ ใช่ครับ
เดี๋ยวต่อไปนะครับจะทดสอบเสียงจากการอัดเป็นการดีดกีตาร์ cover เพลงให้คุณนัทดีดให้ให้ฟังใช่แล้วก็จะมาดูว่าเสียงมันจะเข้าขนาดไหนไปรับชมกันเลยครับผม
ครับ ครับได้ครับ ถ้าสนใจเห็นแล้วอยากได้เลยซื้อได้ที่ไหนครับ
ก็สแกน คิว อาร์ Code ได้ล่างหน้าจอนะครับผมหรือเข้ามาดูรายละเอียดก่อนได้ที่
อืม
audiocity dot co dot th ใช่ไหมครับแล้วก็สามารถมาดูตัวจริงได้ที่สายไหมแปดสิบห้าเป็นออฟฟิศหลักนะครับแล้วก็ไปมีที่
ใช่ครับ ครับ
ซี ดี ซี
อ่าร้าน Audio City ใช่ครับ
อ่าเลียบด่วนรามอินทรา อ่าเป็นร้าน Audiocity นะครับเป็นหน้าร้านก็สามารถเข้าไปดูได้
ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์
อ่า
กดแชร์ กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ
กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม
จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าจะถึง หนึ่งพัน subscribe แล้วนะครับผมก็ช่วยกันด้วยครับ
ครับ ช่วยกันด้วย ก็ก็ช่วยกันด้วยแล้วกันนะครับ
เอ่อช่วยด้วยนะครับผมเจ้านายจะได้ให้ให้ของรางวัลผมนะครับ
ก็ ใช่ครับ ก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับ
วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม